เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ใน map Pet Simulator X กันอีกเช่นเคยเลยนะก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวสรุปอัปเดตใหม่นะครับของ Pet Simulator X นะครับผมที่เข้ามาเนาะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับผม อย่างแรกเลยนะ Hoverboard นะครับ นี่นะ Diamond Hoverboard นะครับผมเราต้อง มี 10 trillion ใน Account นะครับใน Account เรานะครับ 10 trillion gem เนาะถึงจะได้เจ้า Diamond Hoverboard นะ ซึ่งมีเปลวไฟ 3 เปลวไฟนะ ถือว่าโคตรแรงอยู่นะ แรงใช้ได้เลย ต่อมานะครับ Valentine Event ได้เอาออกไปแล้วนะครับผมก็ RIP Valentine Event ด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันได้ถูกลบไปแล้วเนาะอย่างต่อมานะครับ Trading Plaza นะครับผม ตอนนี้นะครับเรามีทั้ง Normal Server นะครับ มี Pro Server แล้วก็ Voice Server นะครับผม Pro Server เนี่ยเราต้องมี สัตว์ยักษ์ 10 ตัวนะครับ หรือว่ามากกว่า 10 ตัวเนาะถึงจะเข้าไปได้ใน Pro Server เนาะ แต่เดี๋ยววันนี้ผมขอเข้าไปใน Normal Server แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Trading Plaza แบบใหม่แล้วนะครับผม มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ ดูดีโคตรสวยอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็แบบมีอะไรต่างๆนานานะ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดู Trading Plaza ว่ามันเป็นยังไงนะ ตรงนี้นะ Diamond Party นะครับ 50 billion Diamond เออ Diamond Party อ่ะนะ ก็ดูที่ Trading Plaza นะครับ มีบูธ 40 บูธนะครับ จัดแจงได้สวยมากๆนะครับ แล้วก็พวกตู้แต่ละตู้นะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับ แบบอยู่ใกล้ใกล้ชิดกันมากเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ จะได้ไม่ต้องไปไหนไกล นะครับผม แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นคล้ายกับเป็นบอร์ดประกาศประมูลเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีใครประมูลสักคนเลยนะ เออ ก็คือ หรือว่าเราต้องเข้าไปในเซิร์ฟ Pro Server วะ เพราะว่า Pro Server มันน่าจะมีคนโหดเยอะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูทีหลังกันนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ skin บูธนั่นใหม่นั่นเองนะครับผม skin บูธใหม่เนาะก็อย่างแรกครับก็มีแพนด้าบูธนะครับผม เรา เสียงโคตรดังเรามี Parrot บูธนะครับ เรามี Unicorn บูธ อันนี้ Twilight บูธนะครับ อันนี้ไฟนะครับ เป็น Fire บูธนะครับผมหรือ Flame บูธนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นบูธ diamond นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับพวกบูธแล้วก็อีกบูธหนึ่งนะเป็นบูธฟรีนั่นเองนะครับ ก็คือเราต้องเข้ากลุ่ม Big Game นะครับ ก็คือบูธนี้นะ เออ เนี่ยบูธนี้เลยมาสคอตเป็นเพสตันเนาะเออ เราจะเจอกับ Best แล้วก็เจอกับ Exclusive ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมในราคา 4,500 Robux เนาะคือเราต้องซื้อแพ็ค 4,500 Robux นะครับผม เราจะได้ 50 billion gem แน่นอนนะครับ แต่ว่าเราจะลุ้นนะว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับผมก็คือมันจะมี Diamond Cat กับ Huge Diamond Cat เนาะ Huge Diamond Cat จะเป็น 1%เนาะแล้วก็เจ้าตัวเล็กก็คือ 99%นะครับผม ก็ต้อง ลุ้นดวงลุ้นโชคกันนะว่าจะได้ไหมนะครับเซิร์ฟเวอร์บรรจุคนใน Trading Plaza ตอนนี้นะครับ จาก 30 ขึ้นเป็น 50 คนแล้วเนาะก็คือใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ เป็นระบบใหม่เนาะที่เพิ่มเข้ามาในแบงค์ไม่เชิงเป็นระบบใหม่ดีกว่านะครับ คือมันก็คุณก็จะเคยเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม ก็คือเวลาจะถอนสัตว์นะครับผม ไม่ต้องมานั่งกดทีละตัวทีละตัวเนาะ เราก็แค่กดคลิกซ้ายนะครับเอ้ยคลิกซ้ายนะ <laughs> แล้วก็ลากนะครับผม เห็นป่ะเราก็ลากนะครับ ก็ครบ50ตัวแล้วเห็นไหมแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม ทำเหมือนเดียวกันนะครับใน Deposit นะ ก็คือการใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปในนั้นนะครับ ก็คือเราก็ได้ไหมคลิกซ้ายนะครับ นี่นะคลิกซ้าย เห็นป่ะเราก็สามารถคลิกซ้ายได้นะครับ อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับเรามาดูโปรเซิร์ฟเวอร์กัน let's go รีบเข้ามาแล้วนะครับ ดูจำนวนคนที่มีเพชรดิ 400B โอ้โห ดูแต่ละคนดิโคตรโหดอะ what the oh my god ดูดิ โอ้ ว้าว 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 อ้าว จบแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เลย เอ้ย มีคนขายเจ้า Huge Safari Cat ในราคา 140 billion หรอ อันนี้คือตัวอะไรวะ อ๋อ Neon Cat อันนี้คือ Grinch Cat นะครับ แล้วก็ระบบกล่องจดหมายผมนะ มันใช้ไม่ได้ มันเหมือนผมโดนอะไรไม่รู้ผม มันก็ส่งเยอะไปไหมอ่ะ หรือไงอ่ะ เออเนาะ ผมก็เลยนะ งั้นเดี๋ยวระหว่างที่ผมรอกล่องจดหมายใช้งานได้ดีนะ ผมจะเอาผักพวกนี้นะ ไปทำเป็น Dark Matter นะ แล้วผมก็จะเอามาแจกแล้วกัน โอเคเนาะ บ๊ายบาย สกูชกูช